สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆบ้านนะคะ วันนี้แม่ค้านำผ้าม่านสำเร็จรูปมาลดราคาให้นะคะ สีเทาเข้ม สีที่ลูกค้าหลายๆท่านชอบถามหานะคะ เนื้อผ้าจะกันแสง UV ได้ 90% ค่ะนะคะ สินค้าก้นโกดังนะคะ ลูกค้าเป็นสีเทาค่ะนะคะ เนื้อผ้าจะมีลายนิดนึงค่ะ วันนี้มีมาลดราคาสินค้ามีไม่เยอะค่ะ มีอยู่ 34 ผืน ความกว้างเมตร30 ความสูงเมตร50เซนไซส์นี้หน้าต่างเมตร60เซนถึงเมตร80เซนใส่ 2 ผืนได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามคลิปวิดีโอให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้เหลือผืนละ ปกติขาย 250 บาท วันนี้เหลือผืนละ 145 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าแคปรูปนะคะ น้องจะมีชื่อว่ารหัสวอแหวน 5 ค่ะ นี่สวยค่ะ สนใจทักแชทด่วนๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ